นั่น sniper ป่ะล่ะไอที่เล็งๆอยู่นะ sniper ป่ะ ใช่ครับ แน่ยึดป้อมเหรอเพื่อน มีคนโดนด้วย สายสองครับมาตรงนี้ยิงสบายอยู่ เหมือนจะมีนะเพื่อน สุนหมดสุนหมด สวยครับ ไม่ต้องมาเพื่อน เออ ดันกลับครับดันกลับข้างหน้ามีคน เออ มันจัด สนามเพาะเนี่ยมันมันจัด มันมันจัดจัด อ้า ฮู้
Artillery barrage ready.
โคตรเดือดไป สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนี่ผม gongza ครับเพื่อนในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับวันนี้ครับผมไปเจอ map แบบหนึ่งนะครับเป็น map การต่อสู้กันในสนามเพลาะครับสนามเพลาะคืออะไรสนามเพลาะคือเป็นเหมือนลานที่ขุดดินเพื่อให้ทหารลงเข้าไปกำบังในการต่อสู้ในสนามรบอะไรแบบนี้ครับซึ่งมีแบบนี้มาให้เล่นกันก็เลยอยากลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันก็เป็นแบบที่เดือดดาลและยิงกันแบบมันทั้งเกมบอกเลยว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เดือดแน่นอนฮะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจของซ่าดีครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับสำหรับ Call of Duty Warzone สามารถจัดได้ที่ Termcodegame เลยนะครับผมและอย่าลืมใส่โค้ดของผมด้วยนะครับลดราคาจากที่เห็นอีกนะและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยส่วนของโหมดนี้นะครับจะเป็นในส่วนของโหมด Blitz นะครับก็จะเป็นเหมือน King of the Hill หรือว่า Conquest นั่นแหละแต่ว่าจะเป็น map ที่เล็กลงมานะครับผมซึ่ง map ที่เราเล่นก็คือ map สนามเพลาะนั่นเองครับผมไปฮะลุย นี่เลยครับนี่ฮะ Trash Warfare ฮะนี่ไง map แบบสนามเพลาะน่าจะเป็นแบบที่ขุดดินเป็นที่กำบังอะไรแบบนี้ โอเคเราเล่นตัวนี้ละกัน นะครับเอาเป็นปืน เอส จี ห้าสิบสอง นี่ปืนโหดเลยนะระยะแคบผมว่าเอาปืนกระบอกนี้แล้วกันนะ ไม่สิปืนอื่นยังไม่แต่งเลยเอาปืนที่แต่งมาก่อนเอาเป็นหมอแล้วกัน โอเคหมอเป็นกระสุนมาปืนโอเค เตรียมตัวลุย Let's go ไปครับ อ้าว ได้ปืนนี้เฉยไม่เป็นไร ผมเล่นได้หมดเป็นตัวนี่นะ ไปครับลุยฮะนี่ฮะจุดมันก็จะมีแค่ A B C นะ โอเควางจุดเกิดก่อน เอาเลยศัตรูอยู่ข้างหน้าฮะ มีคนโดดมาแล้วมีตัวโดดมาแล้วพี่ชาย ยิงไปก่อนกระสุนปืนไม่ดี reload อืม สวยฮะสวยฮะ ดันครับทุกคนดันครับโอ้โหดันยังไงอะโอ้โห มีคนอยู่บนรถรถถังก็ไม่รถถังนี่ปืนใหญ่ด้วยเล่นปืนเทพเราดีกว่าฮะ ยิงใกล้ยิงไกลได้ ศัตรูมาข้างหน้า เดี๋ยวไปก่อนหนึ่งทีเปิดแท็บ มีคนโดนปะ ตายไปหนึ่งไปเพื่อน โอ้โหยิงตัวหนึ่งขวาก็ยิงบอกเลยว่าเดือดฮะ <laughs> โหมดนี้คือเดือดมาก ซุ่มเกิดมา เข้าไปแล้วอืม มีคนอยู่บนไอ้นี่เหรอตายยังตัวนี้ น่าจะตายละ โอเค โอ้ยังยังอยู่ยังอยู่ ยิงไปหนึ่งทีเย้ยมันยิงมันยิง ยิงไปยังไงดีต้องลงสนามเพราะเออลงไม่ทันเกิดมาใหม่ เราเอาเอเลยแล้วกันครับ ยิงไปก่อนระยะนี้ตอดตอดเขาเรียกว่าตอดตอด reload เดี๋ยวทำไมมีคนอยู่เย้ย โอเคมีคนโดนมีคนโดนแถบเรา โอเค เรายึดได้อยู่ location นี้ ยึด เอ ก่อนเพื่อน ยึด เอ ก่อนเพื่อนยึด เอ ก่อน ขวามีคนยิงมา ตาย โอเค reload ไปต่อไปต่อ ตรงนี้มีข้างล่างครับมีช่องเลยข้างล่าง ตายป่ะเพื่อน สองตัว reload โอเค ไม่รู้มีอีกเปล่า เพื่อนดันมานี่เพื่อนเราเพื่อนเรา เย้ย โอเค เอ้ากำลังจะปล่อย ultimate เลย แล้วเพื่อนเราชุบครับทุกคน เดือดจริงเดือดจัง ยิงกันไม่หยุด reload โอเคขึ้นมา ตาย ตาย โอ้ เดือดเกินข้างหน้าเนี่ยโอ้โหเดือดอะไรขนาดนี้ผมว่าผมไปเล่นตัวแบบ วิ่งไวๆดีกว่า เน้นว่าคล่องตัวคล่องตัวดีกว่าฮะมาหมอครับ อยู่ตัวเองได้ด้วยฮะคล่องตัวแน่นอน มาฮะโอ้ข้างหน้ามีเยอะข้างหน้ามีเยอะข้างหน้ามีเยอะเพื่อน นี่วางควันไว้วางควันไว้เพื่อน ลุกขึ้นมาเพื่อน โอ้ อยู่ไปก่อน reload โอเคอยู่แต่ควันตอนนี้ ต้องดันเข้าแล้วเพื่อน เคลียร์ป่ะ ตรงนี้เคลียร์ ฝั่งนี้เคลียร์ ข้างหน้าได้มีคน มีคนหรือไม่รู้แล้วซีมีคนมาหนึ่ง สวยครับ โอเคเดี๋ยวจุดครับเดี๋ยวจุดเดี๋ยวจุดจุด มาเปล่ามีคนมาเปล่าข้างหน้ามีคน โอเค รีบไปแล้วพลีไปแล้วพลีไปแล้วเรายึดจุดขวามี ขวามีหลายตัว กำลังดันมา กำลังดันมาเหรอพี่ชาย นัดเดียว reload แล้วทำไมโอเคมีคนวิ่งซ้ายมา โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว รอมันเดินมา นัดเดียวอุด สงสัยต้องเอาตัวใหม่มาเล่นแล้วจะได้ boost ความเร็ว เน้นวิ่งใส่พี่ชาย ตาย reload อืม boost ตาย มีอีกมีอีก เข้ามาหนึ่งที ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนลุกมาเพื่อน อืมไม่ต้องลงต้องเล็งมันแล้วโอเค ตัวนี้น่ะคล่องตัวกว่า โอ๊ย ลูกสองเหรอ <laughs> เกิดฝั่งนี้ ไปไปไปบอกเลยว่าแทบไม่ได้พักกับเกมเนี้ย <laughs> คือแบบเกิดมายิงเกิดมายิงฮะเราขึ้นบนมา บูตัวเองก่อน
That's what I'm talking about.
มีเสียงคนปะ ตายฮะ รถถังนั่นยังอยู่เลยเหรอ ไม่รถถังดิป้อมปืนยังอยู่เหรอ ป้อมปืนยังอยู่เหรอพี่ชาย ไม่เอาไม่เอานี่หลบได้ นี่อะไรแขนแขนยิงได้ใช่ไหมโอ้ อะไรเพื่อนเดี๋ยวมาชุบทำไม reload เยอะเยอะเยอะ อืม reload ขวามาตัวหนึ่ง อ่า บูทก่อนโอ้โหอันนี้ก็เยอะเกิน <laughs> เกิดมาใหม่ไปเพื่อนลุย เอาซีครับ ultimate เรามาแล้ว ultimate เรามาแล้วปล่อยเลยละกัน ตาย ให้มีอีกตัวหนึ่ง reload อืม ตายยังตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเค เติมกระสุนเรียบร้อย ตัวหนึ่งตัวนู้นอือหือ reload โอเค ดันกันต่อดันกันต่อเย้ยระเบิดงอ มืดบอดมืดบอด เกือบตาย reload ดันมา อือหือสองตัวดิ เราจะเกิดซีกันอยู่เลยเพื่อนลุย ดันเข้ามาแล้วดันเข้ามาแล้ว อืม reload โอเค เดี๋ยวไปก่อนหนึ่ง ตาย reload โอ้นี่ก็เยอะเกิน
Artillery barrage ready.
สุดหมด ตายโอ้โห มีขวาอีกเหรอโอ้โหเยอะจัดเกิดมาใหม่อ้อมจุดกันดีกว่า โอเค อันนี้มันมีเรียกของวิ่งเรียกของได้ด้วยเหรอโอ้โห ลงทีบอกเลยว่าน่าจะ หน้าสั่นฮะเพราะที่หลบไม่มีเลย โอเค ตายหนึ่ง อืมโอ้ ลงก่อนอืมบูทเออ ไปครับเปิดอืมพุ่งไปเพื่อน เปิดแล้วน่าจะมีคนโดน โดนหลายคนเลย โดนหลายคนเลย reload อืม
Strategic beacon ready to
ตายเอา โอ้ผมโดนปามีดใส่เราจะเข้าได้ไหมเพื่อนเออ เอาสักจุดเพื่อนเอาสักจุด โอ้โห เข้าความไปก่อนหนึ่งที ชุบหนึ่ง ชุบสอง ไปเพื่อน ดันเข้าไป เห็นแล้วมีคนอยู่ข้างใน โอเคโอ้โหบอกเลยว่าเดือดเดือดมากแต่แต้มเราแพ้อยู่นะแต้มเราแพ้อยู่ตอนนี้ ต้องเรียกของมาลงเดี๋ยวเราเรียกของมาลงละเดี๋ยวก่อนจะไม่ได้ใช้ฮะ <laughs> แล้วตีเราไม่ยอมแพ้ว่ะทุกคน ผมว่าที่จะลงได้น่าจะมีแค่จุด A อ่ะ จุด A ตรงได้ฮะ จุด C มันมีที่บังเยอะ ไปฮะลงจุด A ครับลงจุด A ลงจุด A ลงไว้ก่อนมีคนหรือเปล่าไม่รู้เราลงไว้ก่อน เราอ้อมไป C โอเค บูทไปหนึ่งที ต้องมีคนดันมาฮะมันต้องมีคนดันมาอยู่แล้วล่ะต้องห่วงหรอก reload น่ามีคน เออรออยู่ reload เออ ไปฮะต้องมีคนมาอยู่แล้วมันต้องโดนบ้างแหละเนี่ยเห็นปะ assist มันต้องมา ไปไหนเพื่อน อ่า reload ตาย มีคนโดนมีคนโดนเองมีคนโดนจริง โอเคดันเข้ามา อ๋อน่าจะแพ้ทุกคน โอ้ my god แต่มันจัด เออไปลุยกันต่ออีกเกมนะฮะ บ้านเนี่ยสนามเพลาะจริงครับคือมันแบบมันสู้กันแบบอ่าดูเดือดมากครับทุกคน โคตรมันโคตรเดือดนะฮะ <laughs> เราได้คะแนนอันดับหนึ่งนะฮะหมื่นสองคะแนนเยอะสุดนะฮะค่า assist เยอะแยะไปหมดเลย very good ไปฮะลุยกันต่อ มาครับผมลุยกันต่อฮะเกมที่สองครับรอบนี้เราแต่งปืนมาให้น้องลูน่าฮะมาครับผม โอเคอีกหนึ่งปืนที่ผมชอบนะปืนนี้ ไปครับ ดุเดือดเหมือนเดิมฮะผมว่าแบบนี้นี่น่าจะเป็นแบบที่แบบเล่นชิลๆเล่นเพลินๆอ่ะคือแบบยังไงก็ได้ยิงคนนะฮะโอเค มองคนก่อนอุ้ยปืนใหญ่อีกแล้ว ลงล่างป่ะ น่าจะมีคนดันมาเยอะ มีคนดันมาจริงมีคนดันมาจริงมีมีคนดันมาจริงสวย โอเค อุ้ยเยอะมากอือเยอะเยอะแบบเยอะจัดจัด ลุยกันต่อครับจุด A ศัตรูเยอะมากข้างหน้าก็มี สแกนหน่อย ไป
Wait for my intel.
ก็เป็นหนึ่ง reload มีคนมาอีกเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ไปอีกหนึ่ง มีอีกปะโอเคเพื่อนเราเอง reload
Smoke barrage ready.
A ยึดคืนมาแล้วไปครับไปครับไปครับเราวิ่งไม่ไม่ไม่ยึดฮะ A A มีเยอะเลยดูจากใน map โอเคตายไปหนึ่ง ยิงไปก่อนหนึ่งที โอ้เพื่อนเราตายโอเคมีคนโดน เหมือนมีคนมาเมื่อกี้ อืมมีคนมาจริงเฮ้ยเพื่อนสวัสดีไปไหนแล้ว โอ้ยเกือบตาย reload อืมมีคนโดน สแกนมาก่อนเย้ยมีคนมา ตาย โอ้ ระเบิดมาอีกโอ้โหเป็นด่านที่เดือดจะจัดเพื่อนเรายึด C อยู่ ขอ C ก่อนแล้วกันครับ โอเควางระเบิดไว้เอ๊ะมีคนมา ใส่สวย reload ไปเพื่อน อะไรพี่ชาย หาอะไรอยู่เฮ้ยพี่เตอร์สมมติอืมโอเค รวดหนึ่งที reload ได้พร้อมอืมอืม reload ได้พร้อมทั้งคู่ครับปืนพกปืนกลโอเคสแกนหน่อยไหมล่ะเออ มีคน ยิงมามีคนยิงมาโอเค มันยิงระเบิดมาเหมือนกันเออ ฝั่งนู้นน่าจะเยอะฝั่งนู้นน่าจะเยอะ reload มาแน่มาแน่ความเหมือนกันหนึ่งลูก มันดันมาปะ โอเคเราดันลงข้างล่างไปบี มีคนหรือเปล่า ผมเสียวซ้ายมีคน โอเคมีหรือเปล่า ผมว่ามีแหละข้างหน้าเนี่ย <laughs> อืมมีแหละมีแหละ reload position นี้ดีอยู่นะ ยิงกดไว้ก่อนอืมยิงกดไว้ก่อน <laughs> แล้วเพื่อนมาชุบครับ เออ กระสุนหมดเอา กระสุนเอาโอเคเอา reload แล้วเหรอ โอเคสแกนไป มองอยู่ฝั่งนี้มองอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนี้ไงแล้วไงให้เพื่อนมาช่วย สวยอยู่สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้เราน่าจะเคลียร์ เพื่อน ชุบเลยครับ ชุบเลยครับเพื่อนผมอยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ
Thank you.
มีตูมา ยากอยู่ยากอยู่เราเยอะกว่า นั่น sniper ป่ะล่ะไอ้ที่เล็งๆอยู่นะ sniper ป่ะ ใช่ครับ โอเค แหมยึดป้อมเหรอเพื่อน โอเคไปไหนต่อ เออ อันที่ไปเลยครับสแกนหน่อยเพื่อน โอเคเจอคนเพียบเจอคนเพียบ โอเคช่องนี้ ศัตรูมาเอศัตรูมาเอ เดินออกไปที่ศัตรูเพียบ ศัตรูเพียบแน่นอน ตาย reload ก่อนเอาให้พร้อมเอาให้พร้อมอืม เอามันเยอะมันเยอะ โอเคเยอะเยอะ โอ้ยิงใครดี <laughs> โอ้โหมันจะยิงใครดีเยอะเหลือเกินเกิดมากับเพื่อนข้างหน้ามีคนนะครับอืม มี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 
Find them.
สแกนมาก่อนหนึ่ง ตายโอ๊ต ตายเสร็จมีข้างหลังอีกเหรอ โอ้หลายที่หลายทางจัดจัด เกิดมาเพื่อนบีโดนยึด เข้าไปแล้ว โอเค ตาย สุนหมด reload โอเค ยิงไปก่อนหนึ่งลูก มีตัวข้างหน้า มีคนโดนด้วย ตายสองครับมาตรงนี้ยิงสบายอยู่ เหมือนจะมีนะ เหมือนจะมีนะเพื่อน สุนหมดสุนหมด สวยครับ reload โอเค ขวาน่าจะมีอีก ยิงกดไปก่อน reload โอ้ยเยอะมาก เออ มีคนอยู่ข้างในด้วย ไม่ต้องมาเพื่อน เออ โอ้ยหมดแล้ว บียังมีคนอยู่ สแกน
Hiding.
reload อืมอืม
Forces are moving to attack.
โอเค ดันกลับครับดันกลับข้างหน้ามีคน เออ มันจัด สนามเพาะเนี่ยมันมันจัด มันมันจัดจัด อ้า วู้
Artillery barrage ready.
โคตรเดือดไป มันไปเอา A แล้วไปเอา A แล้ว ว่าไงล่ะเพื่อนอืม reload โอเควางกับดักไว้ก่อน มันไปเอา A แล้วก็ เอา B
Objective Bravo clear. Stay frosty.
โอเคยึดจุดยึดจุดยึดจุดด้วยฮะเอาแต้มด้วยฮะไปฮะลุย ต่อ
Sector Bravo secure.
เราเดินมานี่เลยเราเดินมานี่ใครยิงมาข้างหลังจะยิงมาเพื่อน ตาย ตายโอ้โหมาแล้ว
Strategic beacon ready to deploy.
on fire แล้วผม on fire แล้วทุกคน ไปฮะ
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
วาง อืมวางไว้ก่อนหนึ่งทีโอ้โอ้
The enemy holds most of the sectors.
โดนของตัวเองเห รอ น่าจะมีคนอยู่นะใช่ใช่มีคนอยู่ฮะมันยังปาระเบิดอยู่เลย
The objective is within reach.
มันยิงไฟฟ้า อยู่ เราโดดลงมาอ่าโดดลงมาไม่ถึง ยิงแบบเดือดๆฮะไปกันต่อ นั่นคนปะ ใช่ฮะ คน ไกลมาก
Victory is ours.
ยิงไปก่อน
No secrets under my arrow.
สี่ร้อยแต้มละ เราจะเสียแต้ม
The enemy has secured Sector Bravo.
เก้าพันแต้มไม่ดีกว่าเรียกของได้ละ เมื่อกี้เห็น คนไปไหนแล้ววะ
All sectors lost. We have to take them back.
เราเสีย point หมดเลยเพื่อน
Smoke screen incoming.
ยังไว้ใจไม่ได้ฮะเกมมันพลิกกันตลอดเวลา
Our forces are moving to attack Bravo one.
สุนหมดอ่า แล้วรัวเกิน
The enemy is at seventy-five percent completion.
เออ โอเควางไว้ก่อน
We must counterattack now to turn the tide.
โอเคยึดจุดไว้ยึดจุดไว้ตอนนี้ศัตรูอยู่เพื่อเรายึด A อยู่ปะ
Sector Bravo captured.
ใช่เพื่อเรายึด A อยู่ A น่าจะเยอะปะเฮ้ย A เราก็ยึดนี่หว่า
Objective Bravo is under attack.
เรายึดจุดเลย
We control the majority of sectors.
ไม่ไม่ A A A มีศัตรู A มีตัวเยอะ A มีตัวเยอะ A มีตัวเยอะ ไปเอาของไปลงฮะ
Requesting artillery barrage on coordinates!
เดี๋ยวนักเอาของไปเลยเพื่อนให้ฮะ
Roger that. Artillery barrage incoming.
กำลังจะยิงปีนขึ้นมาพอดีจรวดลงจรวดลงมีของลงมีของลง อ่านั่นแหละบึ้มบั้มฮะไม่บึ้มโอ้โหดูแต้มฮะ
The enemy has taken over Objective Charlie.
ดูแต้มที่ขึ้นฮะ ดูแต้มที่ขึ้นครับอืมโดนรัวๆมันลงรัวๆผมบอกมันลงรัวๆอืมไงล่ะโดนจนตายอ่ะโดนจนตายอ่ะผมบอกเลย
We've secured Sector Bravo.
ไปเพื่อน สแกน
Wait for my intel.
ไปฮะอินทง intel โอเคเพื่อน มีคนจะดันมามีคนจะดันมาสิ
Got them!
reload โอ้มีคนดันมาแล้วโอเค ดันไปหนึ่งเราจะชนะแล้วเพื่อนเราชนะแล้ว
The enemy has taken over Objective Bravo.
กดไปก่อน reload ไม่รู้ไม่โดน ตูเยอะมาก ไม่โดนเลยเหรอ อ๋อไม่ได้จรวดเหมือนกันเออจรวดเหมือนกันแล้วสี่เก้าหนึ่งทุกคนแล้วเราจะตัวชนะในสาม สอง หนึ่ง และเราชนะทุกคน เรียบร้อย
Objective Charlie is under attack.
ชนะแล้วครับแน่นอน
Roger that. Our two.
โคตรเดือดโคตรมัน นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่มันมากฮะสนามเพาะครับ มันมากจริงแบบดุดันจริงครับโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อีกหนึ่งแบบที่บอกเลยว่าสนุกครับเล่นแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับวิ่งใส่วิ่งใส่นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้ทุกคน สวัสดีครับ